แม่หนู
อ๋อ
ไม่อยากกินข้าวอ่ะ
อ๋ออยากให้แม่ป้อนใช่ไหม
หนูไม่อยากกินขนมอ่ะ
หนูไม่อยากกินขนมด้วยอ้าวเหรอ ไม่หิวเหรอคะ ไม่หิวเลย อ๋อหนูไม่อยากได้ได้
แม่แม่หนูอยากมาอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวแม่มารับนะคะ แม่รีบมาเลยนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เอง ไม่ต้องร้องนะ แม่รีบมานะคะอุ้ย
เฮ้ย <laughs>
แม่ซื้อปีโป้มาให้ด้วยโอเคเอาเย็นๆเลยเนาะ นะลูกนะเอาสีอะไรนะ อืมหนูชอบสีเขียวเหรอคะ
ว่าว่าเราอะเตรียมแบบว่าตั้งใจ
เดี๋ยวมารับลูก
หนูอยากมาหนูอ่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เรากลับไปว่ายน้ำที่บ้านกันนะ
อยากมาอ่ะแม่
จ้าเดี๋ยวกลับไปว่ายน้ำที่บ้านกัน เรียนแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวแม่รับกลับบ้านนะคะ คนเก่ง
ทำใจอยู่อ่ะโลก มีจะ
เดียวเองลูก
แม่หนูอยากมา
ค่ะเดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวจะต้องตั้งใจเรียนนะลูกนะ
แม่หนูอยากมาอ่ะ แม่แม่หนูอยากมาอ่ะแม่
จ้าเดี๋ยวแม่มารับจ้า
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวรีบมารับคนแรกเลย
นะคะ
โอเค
แม่รีบมานะ มารับเร็วๆเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเราว่ายน้ำกันนะลูก
นะคะ
แล้วบอกไปเลยบอกว่าอยาก
ถึงแล้ว
อืม
อืม
จ้ะ โอเคนั่นน่ะ เพื่อนเพื่อนรอเพื่อนเพื่อนรอ
<laughs>
โอเคโอเค โอเค
แม่เดี๋ยวมาเปล่าถามทั้งวันเลยใช่ไหมครับคุณครู
เนาะ ใช่ค่ะแต่ดีอย่างนะว่าเขาแบบว่าไม่ได้ร้องตลอดนะคุณพ่อเขาห่างขึ้นนะ
อ๋อ ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเยอะแล้วเวลาทำกิจกรรมเขาก็ร่วมด้วยไง
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเนี่ย บ๊ายบายแล้วนะ
บ๊ายบายแล้วเออ
ยอมเขายอมทำนู่นทำนี่
มามีมามีกระเป๋า
มีกระเป๋าโอเค โอเคโอเคได้ได้ บ๊ายบายโอเค
<laughs>
บาย
ปีโป้ปีโป้ปีโป้โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
สวัสดีค่ะ
เย้
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นที่เล่นรายการสวัสดีค่ะ
<laughs>